กระแตอาสยาม แจงดราม่าคนแซะอวดรวยลั่นไม่ได้นอนเฉยๆแล้วจะได้มา เป็นที่รู้จักกันอย่างมากค่ะสำหรับตัวแม่ของความเซ็กซี่กระแตอาสยาม และนอกจากจะเป็นตัวแม่ของความเซ็กซี่แล้วก็ยังสวยและรวยมากอีกด้วย จนทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับตั้งคำถามว่าทำไมรวยขนาดนี้ และยังโดนคอมเมนต์บนโลกโซเชียล วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการทำคอนเทนต์เปิดบ้านโชว์ไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวณทำนองว่าระวังคุก ระวังโดนตรวจ ทำเอานักร้องสาวเซ็กซี่กระแตอาสยามถึงกับงงจนต้องออกมาแจงแบบยาวๆ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวผ่านอินสตาแกรม แอทคราแทสยามแปดว่าขอแจ้งนิดนึงจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนที่เป็นห่วงว่าระวังคุกบ้างระวังโดนตรวจบ้างคือ เราต้องกังวลเรื่องพวกนี้ไปทำไมหรอคะ แตรทำงานงกงกทุกวันแทบไม่ได้นอนจ่ายภาษีครบทุกเดือน จ่ายบางเดือนเป็นล้าน แตรรู้ว่าแตรทำอะไรค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยแตรรักชาติมาก เงินที่หามาน่าจะได้ช่วยเหลือประเทศไปบ้างในหลายส่วน คนที่ไม่รู้จักยินดีกับผู้อื่นชีวิตเขาต้องเจออะไรแย่ๆมาเยอะมากๆแน่ๆถึงมีแต่พลังงานลบๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้สึกเวทนาและสงสารจริงๆนะคะ การที่แตรโพสต์คลิปบ้านอวดความสำเร็จอวดน้ำพักน้ำแรง ที่ขยันทำมาหากินร้องเพลงตั้งแต่ห้าขวบจนเป็นศิลปินและมีธุรกิจของตัวเองทั้งแบรนด์เครื่องสำอาง แอท เค ที Cosmetic ที เอช และอีกหลายๆแบรนด์ มันไม่ได้นอนเฉยๆแล้วจะได้มาหรอกค่ะ แค่ตอนทำตอนลงแรง ระหว่างทางเราไม่ได้โพสต์ แต่พอสำเร็จเราก็อยากโพสต์คนไม่รู้ก็หาว่าเราอวดเราโชคดีบ้างต้นทุนเราดีบ้างจริงๆคือ ไม่มีคำว่าโชคไม่มีต้นทุนใดๆ ถ้าคุณติดตามแตรจริงๆจะเข้าใจว่าชีวิตแตรไม่ใช่ง่ายเลย แล้วทำไมต้องโพสต์ล่ะ หนึ่ง เราอยู่ในวงการบันเทิงเรามีโซเชียลเราก็ต้องทำคอนเทนต์ตลอดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงาน ที่ทำให้คนได้เข้ามาติดตาม สอง แตรอยากถ่ายเก็บไว้อีก สามสิบ ปี หนึ่งร้อย ปีให้ลูกหลานได้เห็นความสำเร็จของเรา เรารู้ตัวเองดี เราสร้างมูลค่าและหาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่มีทางกลับไปจนแน่นอนหนูเชื่อแบบนั้น เชื่อและเคารพในความรักตัวเองเสมอค่ะ แต่ก็ดีใจมากที่ยังมีคนส่วนมากน่ารักและให้กำลังใจมนุษย์ด้วยกัน พลอยยินดีกับผู้อื่นแบบน่าประทับใจมากๆอ่านละชื่นใจขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ สุดท้ายนี้อยากฝากให้คิดช่วงเวลาขณะนี้นาทีนี้คือเวลาที่เราควรมีความสุขกับชีวิตมากที่สุด อย่าเสียสละชีวิตของเราเพื่อความสุขของคนอื่นเพราะมันเสียเวลาชีวิตเราค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นพลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะครับ